ดีๆครับ
คะแนน
ประทานโทษนะค่ะผู้ใดเป็นพ่อข่อยเดี๋ยวนี้
เอากับพ่อใหญ่ตาบอดต้องพอเจ้าแม่ไหว
อาจิพ่อจะได้ตาบอดอยู่ผัวข่อยเด้อค่ะ
โอ้ผัวเจ้า
ผัวค่ะ
อันนี้จะในเจให้เรามาเป็นผัวละครับบัดนี้
ก็แสดงแล้วมาเป็นผัวนี่ตะกี้จะเป็นสาวโสดสาวข้างบ้านมาไม่พอได้เอาไปให้ลูกเฮ็ดเมียจักเทียสนอก
โอ้เป็นโสดมาหลายปีแล้ว
เมนค่ะพอดีว่ามือนั้นแล้วยางไก่หน้าบ้านนะข่อยแล้วคุกเอาแล้วมาเห็นผัวซื่อๆนี่
โอ้
เจ้าว่าข่อยเป็นคนใจบุญสุนทานบ่
บุญแบบไหนครับ
เอาข่อยทำบุญทำทานน้ำเล่านี่ดิ
ทำแบบไหนจริงล่ะบัดนี้
เอาข้าเจ้าบอกว่าผู้ใดท่านเงินได้เป็นเศรษฐี
เอออันนี้พ่อเคยได้ยินอยู่ครับ
แต่ว่าท่านหีเนี่ยเป็นนางฟ้าขอได้ท่านหีให้แล้วนี่ดิ
ผู้ชายมา
ขอเสียงผู้อยากเป็นนางฟ้าเนี่ยค่ะ
เปิดบ้านแล้วลูก
อันมุเจ้ากับว่ากาสิรวยใจงอยแน่เนาะ โอ้มีแห้งอย่างเดียว
ลุยเลยค่ะมากแนวนี้
ให้ผมถามต่อในบัดนี้
ค่ะ
อันเจ้าในผัวกับเมียสองคนนี่พากันเฮ็ดหม่ำเฮ็ดสมขายตี
เอาสิเห็ดหม่ำเห็ดสมจะได้เบื้องหน้าข่อยก็ผัวเนี่ยลูกค้าใช้สิกล้าเขาล้านอยู่หั่น
อันความหมายพี่น้องอยู่นี่ก็สงสัยคือกันนะครับจังห้าพวกเจ้านี่เฮ็ดหม่ำเฮ็ดสมขายแม่นบ่
ค่ะ
พี่น้องอยู่นี่ก็ได้ซื้อพวกเจ้านี่ไปกินบ้านกินเฮือนกันสิดีถ้าผมมาแหม่
ก็อยากกินก็สิว่าได้กินดอกค่ะเพราะว่าหมู่ข่อยบ่ได้เฮ็ดหม่ำเฮ็ดสมขายค่ะเฮ็ดหม่ำเฮ็ดสมอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เอาผัวกับเมียสองคนนี่จังมาหาปฏิเสธลูกค้าเนาะเว้ยหม่ำใหญ่แหม่หวยนี่แหม่หม่ำใหญ่แหม่ ยายพุ่นพุ่น
เอามาเสียงไว้ไหนแต่มาซิบมันไม่เป็นหยัง
ถุงกับบ่ใส่มาเลยยายกี่ที่ยายเขาได้กินนี่ดูดิ
โอ้ย มันบ่เป็นส่งมันหม่ำได้ยาวเนี่ย
ไม่หยังครับ
หามนี่เลยเว้ย
หวาน
เป็นหยังหมอ
นี่บ่ค่ะว่า
ว่าจะไหน
เต็มคาราเบล
เขา
แถวบ้านเขาเบิ้นหำเด้อค่ะ
เอิ้นหยังครับ
โคตรพ่อโคตรแม่โคยพุ่นน่ะ
ไงเนาะ
เป็นแต่แสบ
ย้อนเจ้าเรามาเป็นผัวเนาะ
พ่อป๋าอย่างอันนี้แหละค่ะนี่
ย่ำยางเนี่ยคือสิออกหน้าพุ่นเนาะ
ไม่มือดีขึ้นดีสินะไทยบ้านพระติพระเด่นคนนี้
โอ้ที่ให้ผมสอนเราในเรื่องเราหนาสนใจ
ได้เลยค่ะ